ตรวจทุกวันค่ะ ออกดูแลทุกวันแล้วก็ให้
กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำ ประมาณนั้นแหละครับน้ำมันมา เลยทำความสะอาด
ก็หาทำไปปล่อยมันก็เหลียวไปเนาะ แจมแจมโอ้ยรวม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 เฮ้ยออกเข้าเลย เจ็บไปเลย เจ็บไป มาเลยเลยขึ้นเลย
ในส่วนของเทศบาลตำบลตลาดแคนะครับได้ดำเนินการจัดเตรียมกำลังพลนะครับแล้วก็ เครื่องมือเครื่องใช้นะครับแล้วก็ได้ประสานกับผู้นำชุมชนนะครับในการ เฝ้าระวังนะครับว่าเมื่อมีน้ำมีอะไรมานะครับก็ได้ให้แจ้งเทศบาลโดยด่วนนะครับเพื่อที่จะเคลื่อนย้ายทั้ง ผู้ป่วยติดเตียงหรือว่า สิ่งของที่ทรัพย์สินที่มีค่าของชาวบ้านนะครับให้อยู่ใน แผนของเรานะครับแผนป้องกันอุทกภัยของเรานะครับก็คือจะมี ศูนย์ เรียกว่าอะไรนะอาจารย์
ศูนย์
บ้านพักคนชราศูนย์ผู้สูงอายุ
ศูนย์พัฒนาศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ
ครับตรงนี้ก็จะมี
ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต
มีอาคารโรงเรือนมีห้องน้ำพร้อมนะครับที่จะเป็น แหล่ง พื้นที่ให้ชาวบ้านได้พักเมื่อเกิดเหตุอุทกภัยนะครับ
ครับผมในส่วนพื้นที่ของเราเนี่ยเราจะสามารถรองรับน้ำได้เยอะไหมครับ
ในส่วนของพื้นที่ตำบลตลาดแคนะครับไม่มีแหล่งน้ำที่จะ
ไม่มี
กักเก็บนะครับมีแต่
ไม่มี
หนองนิดเดียวนะครับเพื่อที่ประกอบ ประปาหมู่ประปาหมู่บ้านที่ตลาดแคได้ดำเนินการนะครับ ปีต่อปีจริงๆครับ ปีต่อปีจริงๆแล้วก็น้ำก็จะระบายไปในพื้นที่ต่อไปนะครับ
เบื้องต้นตอนนี้คือเราได้ดำเนินการอะไรไปบ้างฮะเกี่ยวกับ เรื่องอุทกภัยครับคือเรื่อง
อ๋อเราขุดไงเราขุด
เราก็ได้ทำการ ลอกนะครับทำการลอก ผักตบชวานะครับแล้วก็ได้ดำเนินการแจ้งเตือนให้ประชาชนในหมู่บ้านมีความพร้อมในการรับฟังข้อมูลข่าวสารจากทางราชการนะครับทางหอกระจายข่าวของเราครับ